เสียงเล่าผี คืนหลงป่า ผมชื่อ ภาคินครับ เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่ทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมยังได้ยินเสียงมันอยู่เลย ผมชอบเดินป่าครับ ไปคนเดียวบ่อยๆ รู้สึกเหมือนได้อยู่กับตัวเอง ได้ฟังเสียงธรรมชาติ แต่ทริปนั้นผมไปแถวดอยแม่ยะ ทางดอยอินทนนท์ ตั้งใจจะเดินสำรวจเส้นทางเก่า ที่เขาว่ากันว่าเคยเป็นทางเกวียนสมัยก่อน ผมเตรียมของพร้อมทุกอย่าง แล้วก็คิดว่าแค่วันเดียวคงไม่เป็นไร ตอนเดินเข้าไป แรกๆมันก็สวยนะครับ เงียบสงบ ต้นไม้สูงใหญ่ บังแดดไว้หมด แสงลอดลงมาเป็นลำๆ เหมือนม่านทองในอากาศ กลิ่นดินชื้น กลิ่นใบไม้ กลิ่นมอส ทั้งหมดมันเหมือนกล่อมให้ผมรู้สึกว่า ป่านี้ปลอดภัย สงบ แต่พอเย็นลง ผมถึงได้รู้ว่าผมคิดผิด ฟ้ามันเริ่มหม่นตั้งแต่5 โมงกว่าๆ ผมยังคิดว่าคงอีกไม่นานคงเจอทางออก เพราะจากแผนที่มันไม่ควรจะลึกขนาดนี้ แต่พอเดินต่อไป ทางมันเริ่มวกกลับซ้ำไปซ้ำมา เหมือนป่ามันแกล้งให้ผมวนอยู่ที่เดิม ผมดูนาฬิกา 6 โมงเย็นกว่าๆ ฟ้าเริ่มคล้ำจนมองไม่เห็นรอยเท้าตัวเองแล้ว ผมลองเปิดไฟฉายจากมือถือ แสงมันส่องออกไปได้ไม่ถึง 10 เมตร มีแต่หมอกบางๆลอยอยู่ต่ำกับพื้น เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้ เสียงลมเริ่มเปลี่ยนจากพัดเบาๆ เป็นหวีดหวิว ผมจำได้ว่ามันพัดมาทางเดียวกับที่ผมจะไป แต่พอผมหันหน้าเดิน มันกลับพัดสวนมาเฉยเลย ผมยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง แล้วเริ่มรู้สึกว่า ลมมันไม่ได้พัดจากธรรมชาติ มันพัดเป็นจังหวะเหมือนลมหายใจของอะไรบางอย่าง ผมเริ่มเร่งฝีเท้า เพราะไม่อยากอยู่ในป่าในตอนกลางคืน แต่ยิ่งเดิน เสียงฝีเท้าตัวเองกลับฟังแปลกไป ปกติคนเดินป่าคนเดียว เสียงจะมีจังหวะคงที่
แต่ตอนนั้นมันเหมือนมีเสียงอีกคู่หนึ่ง เดินตามหลังผมอยู่ห่างๆ ทุกครั้งที่ผมหยุด เสียงนั้นก็หยุด ผมลองหันกลับไปดู ใช้ไฟฉายส่อง ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่หมอกกับเงาต้นไม้ไหวๆ แต่ผมรู้แน่ๆว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นผมเริ่มกลัว แต่ก็ยังพยายามบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดินอีกนิดคงเจอทางออก ผมพูดออกมาดังๆ เพื่อปลอบใจตัวเองนั่นแหละ เสียงตัวเองในป่ามันฟังดูเหงา ว่างเปล่า แล้วก็เบาแปลกๆ เหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด แต่พอพูดจบ ผมได้ยินเสียงครับ เสียงเดียวกับผม น้ำเสียงเดียวกันทุกอย่าง มันพูดซ้ำตามหลัง ชัด ช้า และเย็นจนขนทั้งตัวลุก ไม่เป็นไร เดินอีกนิด คงเจอทางออก ผมยืนนิ่ง หัวใจเต้นดังจนแทบหลุดออกจากอก เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงสะท้อน เพราะมันช้าไปเสี้ยววินาที เหมือนอีกคนตั้งใจรอให้ผมพูดจบก่อน แล้วค่อยพูดตาม ผมหันขวับกลับไป ใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ต้นไม้ที่ยืนเรียงกันแน่นทึบ กับหมอกขาวที่หนาขึ้นกว่าเดิม แต่ผมสังเกตว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป เมื่อกี้ตอนผมเดินผ่านมา ตรงนั้นมันเป็นที่โล่ง แต่ตอนนี้กลับมีรอยเท้าอยู่เต็มผืน ไม่ใช่ของสัตว์ เป็นรอยเท้าคน แต่ปลายเท้ามันหันเข้าหาผมทุกคู่ ผมเริ่มถอยหลัง ช้าๆ ไม่กล้าหันหลังให้ เพราะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนในหมอกนั่น เสียงใบไม้แห้งใต้เท้า กรอบแกรบ กรอบแกรบดังชัดในหู แต่ทันใดนั้น เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก
ไม่เป็นไร เดินอีกนิด คงเจอทางออก ผมถึงได้รู้ มันไม่ได้พูดตามผมอีกแล้ว มันกำลังพูดนำ เหมือนมันอยู่ข้างหน้า รอให้ผมเดินตามไป ตอนนั้นผมขนลุกทั้งตัวเลยครับ ผมจำได้ว่ามือผมเย็นเฉียบ เหงื่อออกทั้งที่อากาศมันหนาวจับใจ ผมหันไปข้างหลัง ไม่มีใคร มีแต่ต้นไม้ดำทะมึนยืนเรียงราย เหมือนคนเป็นร้อยที่กำลังยืนมองผมอยู่ในความมืด แต่เสียงนั้นมันยังอยู่ ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน มาจากในหัวผมเอง หรือจากอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงาข้างหลัง เสียงมันเบามาก เหมือนกระซิบใกล้ๆหู แต่ถึงจะเบา ผมกลับได้ยินชัดทุกคำ ทุกลมหายใจระหว่างประโยค มันพูดเหมือนเดิม ไม่เป็นไร เดินอีกนิด คงเจอทางออก แต่คราวนี้มันพูดซ้ำเรื่อยๆ พูดช้าๆ เหมือนเสียงติดอยู่ในลำคอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เจอทางออก เสียงมันไม่ราบเรียบเหมือนเมื่อกี้แล้วครับ มันเริ่มแหบ เหมือนกล่องเสียงของคนที่คอเน่า หรือมีน้ำขังอยู่ในลำคอ ผมยืนนิ่ง ฟังอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเริ่มรู้สึกเหมือนคำพูดนั้น มันไม่ได้แค่ดังในหู แต่มันสะเทือนอยู่ในอกของผมเอง เหมือนเสียงนั้นมันอยู่ข้างในร่างผม ผมยกมือขึ้นปิดหู แต่ก็ยังได้ยิน เสียงนั้นมันอยู่ทุกที่ ทั้งข้างหลัง ทั้งในหัว ทั้งในอากาศ หมอกเริ่มหนาขึ้นจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเงาตัวเองในลำแสงไฟฉาย
แล้วอยู่ๆเงานั้นมันขยับครับ ทั้งที่ผมยืนนิ่ง แต่เงาในหมอกกลับก้าวมาหาผมช้าๆ ตอนนั้นผมไม่รู้แล้วว่าผมกำลังเจอกับอะไร ผมอยากเชื่อว่าผมหลอนไปเอง แต่ในใจลึกๆ ผมรู้ว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียวในป่าอีกต่อไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้า มันเบาก่อนตอนแรก เหมือนมีคนเดินเท้าเปล่าบนดินเปียก เสียงมัน แจะ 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 ช้าๆ หนักๆ เหมือนคนลากเท้าไปตามผืน ตอนนั้นผมหยุดหายใจทันที ในหัวมีแต่เสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นดังรัวไม่เป็นจังหวะ ตุบ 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 เสียงฝีเท้านั้นใกล้ขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าว ผมพยายามมองผ่านหมอก แต่แสงไฟฉายมันสะท้อนกลับมา เหมือนมีม่านบางๆ ปิดตาไว้ ผมตะโกนออกไปสุดเสียง ใคร เสียงผมสะท้อนกลับมา แล้วก็จางหายไปเหมือนถูกกลืนเข้าในต้นไม้ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงเดินที่ไม่หยุดเลย แจะ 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 ตอนนั้นผมรู้แล้วครับว่า มันไม่ได้เดินเข้ามา มันเดินวนรอบตัวผม เสียงมันย้ายจากด้านหน้าไปด้านขวา แล้ววกกลับมาด้านหลัง หมอกหมุนช้าๆ เหมือนมีลมหายใจของใครบางคนอยู่ข้างหู ผมพยายามหันไฟฉายส่องรอบๆ แสงมันกวาดไปโดนต้นไม้บ้าง เงาบ้าง แต่ทุกครั้งที่แสงจะจับต้องอะไรได้ เสียงฝีเท้าก็หยุดลง เหมือนมันรู้ว่าผมมองอยู่ ผมยืนนิ่งอยู่นานมาก ไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว ในหัวคิดแค่ว่า อย่าเดิน อย่าทำเสียง อย่าหายใจแรง แต่พอผมพยายามจะก้าวถอย เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้มาก ใกล้จนผมได้ยินเสียงน้ำหยดจากเท้าของมัน กระเด็นใส่ใบไม้ แจะ แจะ กลิ่นบางอย่างลอยมากับลม
กลิ่นเน่า เหมือนซากสัตว์ตายที่ถูกฝังไว้ใต้ดินมาหลายวัน ผมเริ่มแน่ใจแล้วว่า มันไม่ใช่คนแน่ๆ ผมกำลังจะก้มไฟฉายลงดู แต่ในจังหวะนั้นเอง ฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าผมไม่ถึง1 เมตร ผมจำได้ดี ความเงียบหลังจากนั้น มันดังที่สุดในชีวิตผมเลยครับ ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงแมลง มีแต่เสียงหัวใจผม กับกลิ่นเน่าที่ค่อยๆเข้ามาแทนที่อากาศหายใจ ผมหันไฟฉายไปข้างหลัง ว่างเปล่า หมอกลอยหนาๆ ต้นไม้เรียงตัวเป็นเงา ดวงตาผมมองไม่ออกเลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ศพครับ มันเป็นศพคนร่างสูงผอมเกร็ง ผิวขาวซีดจนแทบไม่เหมือนคน มีรอยฉีกขาดและเน่าเปื่อยเป็นแผ่นๆ บางส่วนของเนื้อหนังหลุดลุ่ย แขวนสะบัดไปตามแรงลมเบาๆ กลิ่นเน่าเหม็นคลุ้งเข้าจมูกจนผมแทบอาเจียน ต้องเบิกปากหายใจสั้นๆ
ลูกตาข้างหนึ่งของมันหลุดห้อยลงมา กระพือเบาๆตามแรงลม อีกข้างจ้องตรงมาที่ผม มองตาผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความโหย เหมือนมันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ มันขยับปากครับ ช้าๆ เสียงแหบ เหมือนมีน้ำขังอยู่ในลำคอฟังยากแต่ชัดเจน ทางออกอยู่ไหน คำพูดนั้นดังแผ่วๆ แต่กลับสะท้อนในหัวผมชัดเจนเหมือนมันพูดอยู่ข้างหู ร่างของมันขยับทีละนิด เหมือนจะเอื้อมมาหาผม แต่ก้าวไม่ออก เหมือนทุกอย่างช้าไปหมด ทั้งหมอก ทั้งเสียง ทั้งเวลา กลิ่นเน่าเข้มขึ้นเรื่อยๆ มันมีกลิ่นของเนื้อเก่า ของดินชื้น ของน้ำค้างผสมเลือดเก่า จนผมแทบทรุดลงไปกับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ยกเว้นเสียงหายใจและการขยับปากของมัน สายตาผมติดอยู่กับใบหน้ามัน เหมือนถูกตรึงไว้ ผมอยากวิ่ง แต่ขาแข็ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมาข้างนอก และในจังหวะนั้น ผมรู้ว่าถ้าไม่หนี ผมคงไม่รอดคืนนี้
ผมวิ่งครับ วิ่งสุดแรงจนเท้าแทบไม่แตะพื้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เสียงหอบของตัวเองกลืนไปกับเสียงฝีเท้าเปียกๆที่ดังไล่หลัง แจะ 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 มันดังถี่ขึ้น ใกล้ขึ้น จนผมได้ยินเสียงน้ำกระเด็นกระทบพื้นตามจังหวะก้าวของมัน ผมไม่กล้าหัน ไม่แม้แต่จะเหลือบมอง เพราะแค่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ก็แทบขาดใจอยู่แล้ว ลมเย็นพัดวูบผ่านต้นคอ แต่ผมรู้สึกได้ชัด นั่นไม่ใช่ลม มันคือลมหายใจของมัน อุ่ม ชื้น และเหม็นเน่า ผมเร่งฝีเท้า แต่ยิ่งวิ่ง เสียงมันก็ยิ่งใกล้ แจะ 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 เหมือนมันกำลังก้าวอยู่บนเงาของผม ผมแทบจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ครืด เหมือนเล็บหรือกระดูกมันครูดกับพื้น พร้อมความมืดรอบตัวขยับ เหมือนทุกต้นไม้กำลังเฝ้ามอง เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม ผสมกับน้ำฝนและกลิ่นดิน ทุกย่างก้าวเหมือนวิ่งอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น แล้วทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหยุด เงียบกริบ ผมหยุดตาม หายใจหอบ หัวใจเต้นรัวจนเจ็บหน้าอก ผมค่อยๆหันไปช้าๆ ไม่มีใคร แต่ในความเงียบ ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ใกล้หูจนขนทั้งตัวลุกซู่ วิ่งต่อสิ
ผมสะดุดรากไม้ใหญ่ ล้มลงอย่างแรงจนหน้ากระแทกพื้นดินเปียก ไฟฉายในมือกระเด็นหลุดไป กลิ้งตกลงไปในพุ่มไม้ แล้วก็ดับ ความมืดเข้ากลืนทุกอย่างในเสี้ยววินาทีนั้น มืดสนิท จนผมมองไม่เห็นแม้แต่ปลายมือของตัวเอง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เสียงหายใจของผมดังกลบทุกสิ่ง แต่แล้วท่ามกลางความเงียบที่เหมือนหยุดเวลา ผมได้ยินเสียงบางอย่าง แจะ เสียงฝีเท้าเปียกๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ใกล้มาก ใกล้จนผมแน่ใจว่ามันอยู่ข้างๆผม ผมไม่กล้าหายใจ เสียงลมหายใจของตัวเองสั่นจนแทบขาด ผมพยายามขยับช้าๆ หวังคลานหนีออกห่าง แต่แล้วผมได้ยินเสียงลมหายใจอีกเสียงหนึ่ง หนัก ชื้น เหม็น เหมือนกลิ่นเนื้อเน่าผสมเลือดคาว โชยเข้าจมูก เสียงนั้นดังอยู่ตรงหูผม แจะ ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ แห้งแตก เหมือนลมผ่านหลุมศพ อย่าหนี ตอนนั้นผมแทบหยุดหายใจเลยครับ เพราะผมรู้แล้ว มันไม่ได้ยืนอยู่ข้างๆ แต่มันนั่งอยู่ข้างๆผมจริงๆ
มันหัวเราะครับ เสียงเหมือนลมหายใจขาดขาดหายหายๆสลับกับเสียงแหบแห้งของปอดที่เน่า
เอ็งจะหนีไปไหน เสียงนั้นดังใกล้หูจนขนลุกชัน เหมือนมันกำลังกระซิบในสมองผม ไม่ใช่เพียงแค่ข้างหู หัวใจผมเต้นรัวจนแทบระเบิด มือไม้สั่นจนคว้าอะไรไม่ติด ลมเย็นพัดผ่านผม แต่คราวนี้มันพัดมาจากป่าของมัน ไม่ใช่จากต้นไม้ กลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งเข้าจมูกจนแทบอาเจียน ร่างผมแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดินเปียก มันหัวเราะอีกครั้ง <laughs> คราวนี้เสียงยาวกว่าเดิม เหมือนเอื้อนเอ่ยช้าๆ แต่ละคำเหมือนกระชากทุกเสี้ยวความกล้าของผมออกไป เอ็งจะหนีไปไหน <laughs> ผมพยายามขยับตัว คลานถอยหลังช้าๆ แต่หมอกหนาอับทึบจนแทบมองไม่เห็นทาง ทุกย่างก้าวเหมือนแรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้น ร่างเน่านั้นไม่ได้วิ่งหรือเดิน มันลอยช้าๆเข้ามาใกล้ แต่เสียงหัวเราะของมันยังดังชัด ใกล้เหมือนมันกำลังอยู่ข้างตัวผมตลอดเวลา ผมกัดฟัน หัวใจเต้นแรง แต่ความกลัวมันบดบังสติทุกอย่าง ผมรู้แล้ว ถ้าผมยังอยู่ตรงนี้คืนนี้ ผมอาจไม่มีวันออกไปจากป่าได้อีก ผมรวบรวมแรงสุดท้าย ลุกขึ้น วิ่งสุดชีวิต เท้าเกือบไม่แตะพื้นดิน พยายามวิ่งให้เร็วที่สุด ทุกลมหายใจแสบปอด เหงื่อผสมโคลนไหลลงตามใบหน้า มือคว้าต้นไม้ใบไม้เพื่อพยุงตัว แต่ก็ยังวิ่งต่อ จนผมเห็นแสงไฟไกลๆ หมู่บ้าน บ้านหลังเล็กๆ แสงสลัวจากหน้าต่างกระพริบเป็นจังหวะ ผมแทบจะคลานไปถึงมันแล้ว ทุกแรงในร่างแทบหมด แต่ใจยังกระตุ้นให้ไปต่อ แต่ก่อนที่ผมจะถึงทางเข้าหมู่บ้าน ผมหยุดชะงักทันที เพราะเสียงนั้นดังขึ้น ใกล้ชิด กระซิบข้างหูผม อย่ากลับมานะ เสียงมันแหบแห้ง เหมือนผ่านลมหายใจเน่าเปื่อย แต่ชัดเจนเหมือนใครเอาปากมาแนบข้างหูผม ผมรู้สึกแรงเย็นแทรกเข้ากระดูกสันหลัง เหมือนร่างของมันอยู่ตรงนั้น แม้ผมจะมองไม่เห็น หัวใจผมเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก มือสั่นจนแทบหยิบไฟฉายขึ้นส่องไม่ติด แต่ก็มีสติพอจะคลานเข้าไปในแสงหมู่บ้าน ร่างเน่านั้นไม่ตามเข้ามา แต่เสียงกระซิบสุดท้ายยังก้องอยู่ในหัวใจผม อย่ากลับมานะ ผมก้าวเข้าบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่ง เผลอหลับตาพิงประตูอย่างหมดแรง ผมหันไปมองข้างหลัง ป่าอยู่ห่างออกไป ผมเห็นร่างเน่าของมันยืนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ เหมือนกำลังรอให้ผมกลับไป ผมหายใจไม่ออก ชื้นหนาวและกลิ่นเน่าผสมฝนเข้าปอด รู้ตัวว่าแม้ร่างผมรอดจากป่ามาได้ แต่จิตใจผมคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทันใดนั้น แสงไฟฉายจากชาวบ้านส่องทะลุม่านหมอกเข้ามา เสียงเรียกดังลั่น เฮ้ นี่ใครอยู่ตรงนั้น ผมรวบแรงเฮือกสุดท้ายตะโกนตอบ ช่วยด้วย ก่อนจะทรุดลงกับพื้น ชาวบ้าน3-4คนวิ่งเข้ามา พยุงร่างผมขึ้นจากพื้นเปียกชื้น พวกเขามีทั้งไฟฉาย มีดพร้า และไม้ไผ่ในมือ หน้าทุกคนเต็มไปด้วยความตกใจและระแวง พวกเขาพาผมกลับมายังหมู่บ้าน เสียงหมาเห่าดังลั่นราวกับรับรู้บางสิ่งที่ติดตามมาด้วย ผมถูกวางลงบนเสื่อเก่าภายในบ้านไม้หลังหนึ่ง ลมหายใจของผมสั่นเครือ สลับกับเสียงจิ้งหรีดที่ดังระงมรอบนอก ชาวบ้านวัยชราเดินเข้ามาช้าๆ มือถือพวงมาลัยเก่าในมือ เขามองหน้าผมแล้วพูดเสียงเรียบ
เอ็งไปถึงตรงนั้นมาหรือ
ผมพยักหน้าช้าๆ ก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว ผมเจอศพผู้ชายคนหนึ่งแล้ว ชายชราถอนหายใจยาว ก่อนพูดต่อ
นั่นแหละ มันคือผีโจรป่าที่ตายเมื่อหลายสิบปีก่อน ว่ากันว่ามันเคยฆ่าคนที่เดินหลงเข้าไป แล้วซ่อนศพไว้ในป่าชั้นใน ไม่มีใครรู้ว่ามันตายยังไง แต่ตั้งแต่นั้นมา ใครที่หลงเข้าไปแถวนั้นก็มักจะหายสาบสูญหรือกลับออกมาในสภาพเหมือนเอ็ง หน้าซีด ตัวสั่นแล้วพูดแต่ว่ามันยังอยู่
เขาเงยหน้ามองออกนอกหน้าต่าง ป่าที่อยู่ไกลลิบมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์สาดบางเบาเหนือยอดไม้ บางคืนชายชราพูดเบา
พวกข้าก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้าเดินลากยาว กับเสียงหัวเราะขาดขาดหายหายลอยออกมาจากป่าเหนือ
ผมนั่งนิ่ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ทุกถ้อยคำที่ได้ยินยิ่งตอกย้ำสิ่งที่ผมเจอ ร่างเน่านั้น เสียงหัวเราะ เสียงกระซิบใกล้หู มันไม่ใช่ภาพหลอนจากความกลัว แต่มันคือวิญญาณของชายที่ตายไปแล้ว และยังไม่ไปไหน แม้ผมจะรอดออกมาได้ แต่ใจผมไม่เคยกลับมาสงบอีกเลย ทุกค่ำคืน เมื่อผมหลับตา ภาพหมอกขาวในป่าก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ว่า อย่ากลับมานะ เสียงนั้นยังตามผมอยู่ แม้วันนี้ผมจะอยู่ไกลจากป่าลูกนั้นมากแค่ไหนก็ตาม